ถ้าฝ่ายค้านลาออก จากการเป็นสสยกทีมจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ก็ฝ่ายสมมุติว่าฝ่ายค้านลาออกแล้วก็ไปปฏิบัติหน้าที่นอกสภาบอยคอตไปเลย ก็อาจจะมีผลให้องค์ประชุมของสภาไม่ครบหรือเปล่า สำหรับการพิจารณากฎหมาย เอาเป็นว่าสมมติว่าฝ่ายค้านไม่อยู่ในสภาหมดแต่ละครั้งเนี่ยการประชุมสภาก็จะถือว่าเป็นโมฆะโดยปริยายเพราะว่า มันจะกลายเป็นเรื่องตลก นะฮะมันจะกลายเป็นเรื่องตลก ก็คงมีประชาชนจำนวนหนึ่งมองว่าเฮ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นรัฐบาลก็ควรจะยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไปซะ แต่ก็อาจจะมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งมองว่า ก็ช่างมันคือไม่มีสปิริตฝ่ายค้านทำอย่างนั้นไม่ยอมทำหน้าที่อุตส่าห์ประชาชนเลือกมา เอาจริงๆถ้าผมตอบจริงๆเรื่องนี้ก็คือว่าการที่ฝ่ายค้านลาออกแล้วก็ทำเป็นบอยคอตสภาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะโดนกล่าวหาว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่เป็นสสทั้งที่ได้เลือกตั้งเข้ามา มันจะโดนข้อกล่าวหานั้นแล้วคนสายกลางๆที่จะกล่าวหาในลักษณะนั้นก็มีที่มองว่าฝ่ายค้านแบบชวนตีเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นดาบสองคมเขาถึงไม่ทำนะฮะ รักประชาธิปไตยไม่เอาเผด็จการนะครับเพจ Facebook นี้ถามมาว่า ทำอย่างไรถึงจะชนะรัฐบาลชุดนี้ต้องยึดฮะ ก็เขาวางเกมไว้หมดอ่ะมันเป็นกระดานที่ มันเป็นกระดานหมากรุกซึ่งเขา มันเป็นกระดานหมากรุกซึ่งฝั่งประชาธิปไตยมีแค่พร แต่เป็นพรซึ่งกล้าออกสู้นะแต่ว่าโดยศักยภาพมันเป็นแค่พร เอาละ แต่ผมชอบกราฟิกซึ่งเขาทำมานะฮะกราฟิกสวยมากเลยก็เลยแช่ไว้นานๆหน่อยทีมงานอุตส่าห์ทำต้องขอบคุณทีมงาน The Daily Dose โลกการเมืองนะฮะเรามี Behind the Scene นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์และกราฟิกซึ่ง ตัดต่อทำรายการให้ท่านผู้ชมได้ชมทุกคืนนะฮะ ไปดูคำถามตัดไปนะครับ Real Steel คอมเมนต์เข้ามาว่าม็อบมีโอกาสชนะไหมครับต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้าง คืออย่างนี้ฮะ ม็อบได้ชนะไปแล้วในการขยับเพดาน ประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันก่อนหน้านี้มีใครกล้าพูดถึงในพื้นที่สาธารณะบ้างไหมไม่มี การพูดถึงประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่ไมค์ภานุพงศ์ที่รุ้งปนัสยาที่อานนท์นำพาที่เพนกวินพริชชิวรักษ์เขาได้ขยับเพดานไปแล้วประชาชนพูดถึงอย่างน้อยประมาณ70%ของที่เด็กพวกนี้เขาพูดเนี่ยมันก็เป็นชัยชนะอย่างหนึ่งสำหรับ กลุ่มคณะราษฎรแล้วชัยชนะในการเข้าถึงอำนาจเหรอฮะ ชัยชนะในการเข้าถึงอำนาจ ยากฮะ เพราะว่าการเข้าถึงอำนาจคุณจะต้องมีกำลังถ้าคุณไม่มีกำลังคุณก็จะต้องมีผู้พิพากษาหรือกฎหมาย แต่ถ้าคุณขาดทั้งผู้ซึ่งสวมเสื้อผ้าพรทางกฎหมาย คุณมีประชาชนแล้วประชาชนก็ยังมีอีกซีกหนึ่งซึ่งสนับสนุนเผด็จการและยินยอมที่จะอยู่ไปอย่างนี้ ชัยชนะยากยกเว้นซะว่าคุณมี คุณเอาง่ายๆคือถ้าคุณไม่มีศาลคุณไม่มีทหารเนี่ยนะฮะคุณจะไปยึดอำนาจเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าชัยชนะถ้าแปลความออกมาว่าการทำให้ประชาชนตาสว่างแล้วในหลายๆประเด็นผมคิดว่าเขาชนะไป เกินกว่าครึ่งทางแล้วนะ ฮะคุณดูกระแสในโซเชียลสิ คนไหนเป็นแนวอนุรักษ์นิยมก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นไดโนเสาร์เป็นหัวโบราณเป็นสลิ่มบ้าง นะเพราะฉะนั้นในโซเชียลเนี่ยเขาชนะไปพอสมควรแล้วเขาแค่ยังเข้าถึงอำนาจไม่ได้จริงนะฮะ